แต่สมัยนั้นเนี่ยมันปี๊บละ120 บาทเองไงคะน้ำมัน
อืม
ลิตรละ20กว่าบาทถือว่าเขาก็ยังได้กำไรอยู่ตรงนั้นมันก็เลยเป็นจุดที่แบบว่า สร้างชื่อให้เราได้อะค่ะก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของน้ำปี๊บในสมัยนั้นเลยปีประมาณปี3
อืม
35 36 37 38เนี่ยค่ะที่เราทำขึ้นมาซึ่งตอนนั้นเนี่ยพ่อกับแม่ก็ ดูแลธุรกิจกันอยู่2คนนะคะมันก็เป็นเหมือนจุดพีคที่เราขึ้นสูงที่สุดเลยแหละในการแบบทำธุรกิจ
ครับ
ช่วงที่เราพีคที่สุดเนาะคุณพ่อก็มาป่วยหนูก็ทำงานและทำงานได้ประมาณนึงแล้วแล้วก็กำลังท้องลูกคนแรกเราก็ต้องไปเฝ้าพ่อในห้อง
ครับ
ICU
จากที่เป็น ทำงานประจำอยู่แล้วก็เลยเข้ามาเป็นแบบหัวเรือใหญ่ของบ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่ว่าเขาก็บอกอยู่แล้วแหละว่า ให้ไปหาประสบการณ์ก่อนนะแล้วก็ให้กลับมาบริหารงานที่บ้านแต่เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะต้องมาบริหารงาน
อืม
ธุรกิจปลาร้าคือตอนนั้นเนี่ยเราก็แบบว่าเฮ้ยทำโรงหมูทำอะไรแบบนี้ค่ะเราก็แบบ สมัยเด็กๆอ่ะบอกเลยว่าเราไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนเลยตอนที่ทำฟาร์มหมูนะคะเสาร์อาทิตย์มันจะมีตารางอยู่แล้วคุณอู๋ไม่ฉีดวัคซีนหมูก็ต้องตอนหมูผสมอาหารหมู
ครับ อืมอืม เข้าใจเลยครับ
ล้างคอกหมูคือเราทำหมดทุกอย่าง
อืมอืม
นะคะไม่มีแบบเสาร์อาทิตย์เราได้ไปเที่ยวกับเพื่อนไม่มีเลยนะนอกจากว่าเราต้องไปเรียนพิเศษ แต่พอเรียนพิเศษกลับมาเราก็ต้องมาทำงานเราก็เห็นว่ามันก็ถึงเวลาที่เราต้องตัดสินใจแล้วนะคือตอนนั้นเองเนี่ยในการทำงานของหนูบอกเลยว่าไม่ได้มีปัญหาเลยที่เราทำงานบริษัทแล้วก็เส้นทางในการเติบโตในงานของเราเนี่ยมันมีพร้อมอยู่แล้วเพราะว่าคือเราก็เป็นสตาร์ในที่ทำงานแบบนี้ค่ะก็ปรับตำแหน่งทุกปีปรับเงินเดือนทุกปีในเลเวลที่สูงกว่าคนอื่นอะไรแบบเนี้ยตอนที่ไปลาออกเนี่ยเจ้านายก็ยังถามเลยว่า
อืมอืม ครับ
ก็ leave without pay ไม่ได้หรอกลับไปช่วยแป๊บนึงให้ที่บ้านมีขึ้นแล้วก็กลับมาทำงานได้ไหมอะไรแบบเนี้ยเราก็บอกเราก็ตัดสินใจแล้วนะเราก็เลือกที่บ้านแล้วอะไรแบบเนี้ยก็เลยตัดสินใจลาออกแล้วก็เอาลูกมาเลี้ยงที่บ้านนะคะ
อืม
พอด้วยความที่แบบว่าตอนที่เราทำงานเนี่ยเราทำงานด้าน
อืม
marketing เราโดนสอนว่าเราต้องวางแผนทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วทุกวันเนี่ยคือเรา ต้องมีแผนแล้วว่าเฮ้ย ก่อนนอนเราต้องคิดว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรพอเราลาออกเนาะเรากลับมาอยู่ที่บ้านก็เอาลูกกลับมาเลี้ยงที่บ้าน ก็ด้วยความที่แบบว่าอย่างที่บอกอะค่ะเรามาเป็นทำ marketing มาก่อนเราก็มานั่งดูแบบว่าเอ๊ะธุรกิจของแม่เนี่ยมันจะสามารถที่จะแบบว่า up level ได้ยังไงเราเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนี่เราก็เบื่อมากเราไม่อยากเป็นแม่บ้านนี่เราไม่ชอบเราอยากทำงานเราชอบทำงานอยู่แล้วก็มี
อืม
หน่วยงานของมข.อะค่ะเขามาติดต่อคือโครงการ iTab นะคะที่แบบเป็นช่วยเหลือผู้ประกอบการอะไรประมาณนี้ค่ะยกระดับผู้ประกอบการเขาก็เข้ามาถามเราว่าเอ๊ะเราเนี่ยอยากจะทำอะไร เราก็บอกว่าเราก็เห็นนะว่าตอนนี้ปลาร้าเนี่ยมันมีขายอยู่ในท้องตลาดก็มีขายเป็นแบบปี๊บอะไรแบบนี้ไปเทไปถึง เขาก็เทใส่กะละมังก็เติมผงชูรสนู่นนี่นั่นคนคนแล้วก็ตักใส่ ถุงพลาสติกมัดรัดหนังยางอะไรแบบเนี้ยบางทีเราไปเจอมันก็แบบมีแมงวันนู่นนี่นั่นทำไม ไม่ทำให้มันถูกสุขลักษณะอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็บอกว่าเนี่ยเราอยากให้แบบน้ำปลาร้ามีอย.เพื่อที่จะแบบยกระดับตัวสินค้านี้คนอีสานเนี่ยเรามองแล้วว่าคนอีสานเนี่ยมันมีประชากรที่มากที่สุดในประเทศไทยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนบริโภคน้ำปลาร้ามันก็ต้องเยอะด้วยอะค่ะผมก็เลยแบบว่าเนี่ยอยากทำอย.ค่ะ
อืม
อยากยกระดับตรงนี้อะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็ช่วยเหลือไปคุยกับอย.ให้อย.เขาก็ให้หนังสือมาเล่มหนึ่งเขาบอกว่าก็ทำตามคู่มือนี้แหละเราก็ไม่มีความรู้ใดๆเลยนะคะจากเดิมเราเป็นคนสร้างบ้านขายอะเป็น
อืม
marketing ทำอสังหาแบบนี้ค่ะพอมา part โรงงานบอกตรงเลยว่าเราไม่ได้มีความรู้อะไรเลยที่มาได้ปัจจุบันนี้ก็คือว่าคือพักรักจำแล้วก็รักที่จะเรียนรู้
ครับ
รักที่จะแบบศึกษาแบบนี้ค่ะไปขอพ่อบอกว่า
อืม
พ่อขอพื้นที่ตรงนี้ได้ไหมคือเอาตรงๆนะโรงเรือนโรงแรกเนี่ยของหนิงมาจากที่จอดรถของพ่อ ที่จอดรถ6ล้อค่ะ
อืมครับ
มีแค่4ห้อง84ตารางเมตรพอทำออกมาปุ๊บเราก็ไปขออย.ไปยื่นอย.ให้มาตรวจโรงงานเขาก็บอกว่าไม่มีใครเคยขอเลยอย.น้ำปลาร้าก็บอกว่า
อืม
เอาถ้าไม่เคยขอถ้าไม่นั่นน่ะแล้วเราให้เราก่อสร้างทำโรงเรือนนู่นนี่นั่นทำไมซึ่งมันก็ไม่แปลกนะคะเพราะว่าเรื่องใดก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่เป็นคนแรกที่ทำอ่ะมันก็ย่อมลำบากอ่ะมันก็ยากเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลที่
อืม ใช่
reference ไงคะ ก็ทำยังไงดีล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เราก็ เขียนจดหมายถึงสาธารณสุขจังหวัดอะค่ะว่าเอ๊ะถ้ามันไม่มีแล้วคุณให้เราเนี่ยก่อสร้างโรงเรือนทำโรงเรือนจนแล้วเสร็จเนี่ยทำไมพอเราไปขอแล้วคุณก็ตอบปฏิเสธว่ามันไม่ได้ทางสสจ.ค่ะเขาก็เลยยิงเรื่องไปที่นะคะที่กระทรวงก็บอกว่าเอ้ยถ้างั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี้ยจะให้เข้าไปอยู่ในหมวดไหนเพื่อที่จะให้มีอย.คือการที่หนิงทำครั้งแรกเลยอะค่ะ ก็มีหลายคนที่เขาแบบว่ามันเป็นสินค้าพื้นบ้านมันทำไมจะต้องแบบว่าไปทำให้มันมีอย.นู่นนี่นั่นหลายที่ก็หัวเราะเอาตรงๆหน่วยงานราชการนะ แต่เราก็มองว่ามันต้องเป็นไปได้สิเพราะว่าน้ำปลาร้ามันไม่ได้แตกต่างจากน้ำปลา คนบริโภคเยอะแยะแล้วทำไมเนี่ยไม่ทำให้มันถูกสุขลักษณะทางอย.เองอะค่ะเขาก็ให้ความกรุณาก็คือพยายามที่จะหาข้อมูลให้
อืมใช่
ก็จนแบบว่า เขา เอาเข้าไปในหมวดของซอสในภาชนะบรรจุปิดสนิท เราก็เลยได้อย.มาเป็นรายแรกเลยอะค่ะนั่นพูดได้ว่าเราก็เป็นรายแรกของไทยอะนะคะที่เป็นน้ำปลาร้าที่ได้อย.พอได้อย.เสร็จปุ๊บ เราก็มาบรรจุขวดเอาตรงๆค่ะคุณอู๋ด้วยความว่าเป็นแม่ลูกอ่อนคือมีของผลิตออกมาเสร็จเรียบร้อยนู่นนี่นั่นเสร็จเลยเนี้ย ซึ่งในครั้งแรกเลยเนี่ยหนูจำได้ว่า ทำไมเราถึงเป็นฉลากเหลืองฝาสีเหลือง เพราะว่าตอนนั้นเป็นปีที่ครบรอบในหลวงครองราชย์ครบ60ปีแล้วใส่เสื้อสีเหลืองสีเหลืองทั่วประเทศเลย
อ๋อ
หนิงก็เลยเอาสีเหลืองเนี่ยค่ะมาเป็นสีของ
อืมอืม สีมงคลเลยอืม
ฉลากเราคำว่าพาทองเนี่ยก็มาคิดเยอะมากคือเอาชื่อเจ๊หนิงไหมเอาโกสุมไหมนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายเราก็เลือกว่าเอ้ยถ้างั้นขอใช้ชื่อพาทองได้ไหมก็คือมาจากชื่อคุณพ่อคุณแม่
อืม
พอเราผลิตสินค้าออกมาแล้วมันก็วางอยู่ในโกดังเราแหละเพราะว่าเราเลี้ยงลูกอ่ะเราไม่มีเวลาออกไปขายเราก็ซื้อของจากแมคโครอยู่แล้วเนาะ เราก็เลยเห็น
อืม
ไปหยิบ leaflet ของแมคโครมาค่ะแล้วก็เปิดดูเบอร์ติดต่อ หนิงก็โทรไปเลยโทรไปที่แมคโครบอกว่าเอ้ยเนี่ยมีน้ำปลาร้าจะมานำเสนออะไรแบบนี้ค่ะแมคโครก็เลยโอนสายไปให้จัดซื้อ
อืม ครับ
เขาบอกจะให้แผนกไหนดีก็ไปเจอแผนกของคุณอูเนี่ยค่ะแผนกอาหารทะเลก็ได้คุยกับคุณอูค่ะ
อืม ครับ
วันนั้นก็ยังจำได้ว่าโอ้ยดีใจมากเลยที่เจอคุณอูคือคุณอูใจดีมากที่แบบว่า ให้โอกาสเราอะไรประมาณนี้ค่ะ ยังจำได้เลยวันที่ไปหาคุณอูนี่
อันเนี้ย
หิ้วใส่ถุงหิ้วไปนะ หิ้วขวดน้ำปลาร้า
ใช่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังด้วยนะวันนั้นอะ ภาพที่ผมเห็นอะเป็นยังไง
ใช่ใช่
เออ
ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณอูวันที่หนึ่งไปหาคุณอู
อืม วันนั้นน้องประชาสัมพันธ์เขาโทรไปหาหลายแผนกแล้ว
ค่ะ
แผนกนั้นก็ไม่เอาแผนกนี้ก็ไม่เอา เขาบอกว่าไม่รู้ว่าไม่รู้มันจะเข้าแผนกไหนเขาก็เลยโอนมาที่ผมโอ้โหก็เสร็จผมเลยครับ
ค่ะ
มาแล้วก็ผมก็เลยเดินออกไปภาพที่ออกมา เห็นสองสามีภรรยามานั่งรอ <laughs> ช้อยๆถือถุงปลาร้าแล้วก็แปะฉลากสี่เหลี่ยม พาทอง ซึ่งผมเองอ่ะผมขายน้ำปลาร้าอยู่แล้ว และน้ำปลาร้าที่ผมขายอ่ะมันเป็นน้ำปลาร้าแบบมัดถุงขายกิโลละ30 บาท
ค่ะ
กิโลละนะกิโลละ
ใช่เป็นปลากระดี
30 บาทแล้ว
ที่ขายอยู่ใน
ใช่แล้ว
แมคโคร
ช่างเป็นกิโลขาย ไม่ใช่เฉพาะคุณหนิงนะครับการที่ทำอะไรใหม่ๆเนี่ย ที่ไม่เคยมีคนทำมาก่อนเนี่ย เราจะเจออุปสรรค มันเป็นทุกคนครับผมถึงกล้าพูดเลยว่าเป็นทุกคนแต่เรากล้าหรือเปล่าวะกล้าที่จะทำหรือเปล่า ตอนนั้นเอาไปเนี่ย แมคโครก็ยังไม่มีระบบเหมือนห้างอื่นๆนะว่าที่จะต้องทำ test 1 2 3 4มีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องก่อนถือว่าเป็นโชคดีมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีอาจจะยากก็ละถือว่าคุณหนิงเข้าไป
ค่ะ
ถูกเวลาถูกจังหวะมาก
ใช่ใช่ค่ะ
คือถ้าเข้าไปช้ากว่านั้นอาจจะยุ่งยากกว่านั้น
ค่ะ
ผมก็เลยขอตัวอย่างคุณหนิงมา buyer คนไหนทำ อาหารผมเอาไป test
อือหือ
หย่อนให้คนที่ทำอาหารเท่านั้นนะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องทำอาหารอีสานได้ด้วย แล้วก็ข้างหลังนะเป็นตะวันนา
อืมใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งมีร้านส้มตำอยู่ก็เลยเดินไปร้านส้มตำเอาให้เขาลอง
หยุด อ่าฮะ
เอาให้แบบขวดกับแบบแกลลอน ร้านนั้นอ่ะ บอกว่า แบบขวดอ่ะอร่อยกว่าแบบแกลลอน ผมว่ามันเรื่องของความสะดวกด้วยแหละไอ้แกลลอนมันต้องโทรมามันต้องเทใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
มันต้องเทแล้วนั่นมาถึงมันก็เทเทเทใส่ได้เป็นขวดนะครับเมื่อเดือนกุมภาที่ไปเจอคุณหนิงอ่ะ
อืม
ผมเพิ่งรู้นะว่าผมเป็นคนบอกให้ใส่ขวด
ค่ะ
ผมก็เพิ่งรู้ผมไม่ได้จำเลยนะผมจะว่าเอามาขายได้เลย ผมจำเท่านั้นเองเดินไปเอาไอ้ใบเปิดหน้าบัญชีให้คุณหนิงอ่ะ
ค่ะ อืม ใช่ใช่ใช่ค่ะคือตอนนั้นน่ะที่เข้าไปต้องบอกว่าแบบโชคดีมากที่เจอคุณอู๋จำได้ว่า ไปเจอคุณอู๋แล้วก็ถามแล้วก็คุยกันแล้วคุณอู๋ก็บอกว่าเอ้ยคนอีสานเหมือนกันผมอยู่อุดรอะไรแบบนี้ยังจำได้เลยแล้ว
อืม ครับ
คือปัญหาเยอะมากเลยเอาตรงๆเพราะว่าด้วยความที่เรามีแต่ความตั้งใจเอาตรงๆตอนที่ไปหาคุณอู๋คืออย่างที่บอกค่ะพูดตลอดเลยว่าหนิงไม่ได้ขนน้ำปลาร้าไปนะแต่หนิงขนความตั้งใจไป
ใช่
อืม ที่เราแบบว่า
มีอันเดียวที่ผมเชื่อใจคือแววตา นอกนั้นผมไม่เห็นเลยผมไม่เห็นความพร้อมเลย
<laughs> ไม่ ถูกหนิง
อืม
ยังจำได้เลยว่าเฮ้ยพอกลับมาเนี่ยแบบว่า คุณอู๋เชื่อบอกว่าที่หนูก็ถามคุณอู๋เยอะมากเลยเนาะในการแบบส่งสินค้านู่นนั่นได้ใบเปิดหน้าบัญชีมาปั๊บ
อืม
อ้าวบาร์โค้ดอยู่ไหน
อืม
เราไม่เคยรู้จักคำว่าบาร์โค้ดเลยเราก็เห็นแค่แบบว่ามันอยู่ข้างขวดนู่นนี่นั่นแล้วมันจะทำยังไงไปหาที่ไหนอะไรยังไงแบบเนี้ยอ่ะเราก็หาคุณอู๋ก็หาทำให้จนได้แล้วค่ะอะไรอีกนะจำได้หนูโทรหาคุณอู๋ตั้งแต่เช้าเลยว่าคุณอู๋คะเขาไม่รับของเพราะมันต้องมีบาร์โค้ดแพ็คด้วยคุณอู๋ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการให้อันนี้ต้องขอบคุณคุณอู๋มากเลย
อืม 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 อ่า
อารมณ์เหมือนแบบว่าเถ้าแก่น้อยอะค่ะที่ไปส่งสินค้าที่คลังอะหนูจำได้เลยใช่
อืม อืมอืม ไปนั่งรออะไรนะ
อารมณ์แบบนั้นเลยเราไปเองคือแฟนหนูก็เป็นคนขับลงไปอะไรแบบนี้ตอนที่ไปดูดีซีวิธีการส่งของหนูก็ไปด้วยคือก็ไปดูว่าต้องส่งอะไรยังไงนะวันที่แบบไปส่งของแฟนหนูก็เป็นคนขับรถลงไปเองก็แบบว่าเตรียมอย่างดีเลยหรือแม้กระทั่งหนูยังถามคุณอูเลยว่าคุณอูกล่องที่ใส่น้ำปลาร้าเนี่ยหนิงไปซื้อกล่องมือสองเขาได้ไหมกล่องมาม่ากล่องอะไรได้ไหมอะไรเงี้ยหนิงยังถามคุณอูเลยคุณอูว่าไม่ได้เราต้องใช้กล่องของเราสิ
อืม อืม ครับ อืม
เพราะว่าไม่มีความรู้อะไรเลย
อืม
นั่นนะคะแล้วก็ยอดครั้งแรกที่คุณอู๋เปิด
อืมอืม
PO มาให้หนูนะหนูยังจำได้เลยยอดประมาณ 30,000 กว่าบาทณตอนนั้น
ใช่คือคุณต๋องบอกผมว่าต้องเต็มรถ
ใช่ใช่ <laughs> นะคะเราก็แบบ
คือตอนนั้นเกลี่ยมาสาขามี50สาขาเองตอนนั้นน่ะ40กว่าสาขา
ใช่ใช่ ค่ะ
อืม
นั่นก็ยอดประมาณ 30,000 กว่าบาทแล้วรถส่งสินค้าคุณอู๋ก็บอกว่าต้องเป็นรถตู้แห้งนะนู่นนี่นั่นเราก็แบบว่าตายแล้วรถตู้เราจะทำไงรถตู้อะค่ะ คือแบบว่าพ่อเนรมิตให้หนิงได้ภายในเวลา อาทิตย์เดียว พอกลับมาถึงนะหนิงมาบอกพ่อกับแม่ว่าเขาซื้อเราแล้วเขาตัดสินใจจะสั่งเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไงดีล่ะเราไม่มีรถส่งของเลยคือเรามีแต่รถหกล้อไงคะเขาบอกว่าไปซื้อรถเลย
อืม อืม อืม
อีกวันหนึ่งเราไปซื้อรถเลยนะ
อืม
แล้วก็เอาไปส่งให้ต่อตู้นู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ เราก็เลยแบบว่า
อืม
มีรถออกมาส่งรถคันนั้นเราก็ใช้ส่งของมาเรื่อยจนตอนนี้เขาก็เก็บเป็นอนุสาวรีย์คือเขาวิ่งไม่ไหวนะ
<laughs> ใช่ต้องเก็บไว้นะ
อ่า
ต้องเก็บไว้เลย
ใช่ใช่
เนี่ยเดี๋ยวเจ้านายปัจจุบันเนี่ยก็จะขายรถเก่าเพราะว่าอุ้ยเก็บไว้เก็บไว้อย่าขาย
เขาก็อยู่กับเรามานาน อ่าอืมอืม
เก็บไว้เลย
อ่า เนี่ยก็ถือว่ากับแมคโครเนี่ยค่ะก็เป็นคนแบบตัดสายสะดือให้เราเป็นคนที่แบบให้โอกาสเราตั้งแต่แรกเลยก็ต้องคุณอู๋อะค่ะที่แบบว่า เป็นผู้มีพระคุณเอาตรงๆที่เราเคยคุยกันเนาะเป็นผู้มีพระคุณ
โอ้โห ช่วยกันเราช่วยกัน
<laughs> ของหนิงมากๆเลยแบบนี้ค่ะที่แบบว่าช่วยให้แบบว่าเราได้มีโอกาสเข้าไปเอาตรงๆเลยว่า
อืม
ณตอนนั้นเนี่ยหนิงก็เป็นคนแรกเนาะที่ทำบรรจุขวดอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็แบบยังไม่รู้แต่ว่ายังไม่มีใครทำแบบนี้แล้วพอเราขายกับแมคโครก็ต้องบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยคือแมคโครเป็นคู่ค้าที่น่ารักมากเอาตรงๆน่ารักแบบจริงๆเราทำธุรกิจด้วยเราก็มีความสบายใจอะไรเงี้ยค่ะเรายอดเราก็โตทุกๆปีนะคะมันก็เป็นจุด
ใช่ ใช่แต่ก่อนจะโตก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณหญิง
เริ่มต้นของธุรกิจ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เยอะเหมือนกัน
อืม
<laughs> เราก็ผ่านมาเยอะเหมือนกันนะคะ
อืม เดี๋ยวผมเล่าในส่วนที่ <laughs> พอเอาเข้ามาใช่ไหมฮะ
<laughs>
น้ำปลาร้าขายขวดละ24 บาท
ค่ะใช่
ครึ่งลิตร
ค่ะ
แต่กิโลหนึ่งมัน30 บาท
ค่ะอืม
นึกภาพสาขา ตอนนั้นยังไม่มีคำว่าทัวร์ลง
ค่ะ
อีเมลผมเต็มไปด้วย
<laughs>
สาขาส่ง <laughs> ทำอย่างนี้ได้ไงทำอย่างนี้ได้ไง
เออเออ
ก็บอกโอ้ยคุณขายไปก่อนคุณขายไปก่อน
อ่าฮะ
มันคืนได้อยู่แล้วขายไปก่อนขวดไม่กี่ตังค์หรอกมันแค่สาขาแล้วไม่พันกว่าบาทเอง
อ่า อืม อ่า อืม
เนี่ยเราคุยได้ ซึ่งโชคดีหน่อยช่วงนั้นน่ะเขาผมเป็นหนึ่งในคนที่
อ่า
ไป train สาขา
ค่ะ
บริษัท ให้ผมเป็นตัวแทนไป train สาขาในเรื่องของการดูแลสินค้าในกลุ่มของซีฟู้ด
อ่า
มันก็เลยคุยเขาง่ายเขาเจอหน้าเจอตา
อ่า
มันก็
อืม
บอกแล้วมันจังหวะโอกาสมาก แล้วบ่นแบบไม่รู้จะบ่นขนาดไหนอ่ะบ่นตลอดขายไม่ได้มาแบบโอ้ยแค่กล่องเดียวเองกล่องเดียวไม่ถึงพันเลย
อ่า อ่า อ่า
เนี่ย ก็ให้เขาไปขาย
อือหือ
ต้องโทรไปถึงสาขาอย่างตอนนั้นผมจำได้ผมโทรไปหาบวรเลย
อ่า
คุณบวร บอกคุณขายก่อนนะตอนนั้นน่ะไม่น่าเชื่อนะ ที่เอาเข้าไปขายอ่ะ ผมก็ไม่มีความมั่นใจนะ เสี่ยงบาทามากพูดตรงๆ
อ่า อือฮะ
แต่เราต้องทำอะไรใหม่ๆไงต้องทำอะไรใหม่ๆผมเลยเข้าใจคนทำอะไรใหม่ๆจะเจออะไรบ้าง
อ่า อืมอืม ค่ะ อืม
คือดีไม่ดีไม่รู้แต่ธรรมชาติของมนุษย์กลัวการเปลี่ยนแปลง
อ่าใช่อันนี้ถูกต้องค่ะอืม
การเปลี่ยนแปลงมันก็จะมาเรื่องของไม่เห็นด้วย ถ้าเขาไม่มีพลัง
อ่า
แต่ถ้าเขามีพลังมันก็คือการต่อต้าน
อืม อ่าใช่ค่ะ
นั่นแหละเราก็ต้องทำอ่ะไม่ทำมันก็ไม่เกิด
อืม ค่ะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่า ตัวเจ้านายเองตัวหัวหน้าเองเนี่ย เขาเปิดให้ผมด้วยคือให้ผมตัดสินใจเลย
อ่า
ไม่งั้นก็เกิดยากแต่สมัยนี้ไม่รู้เป็นไงนะตอนแมคโครช่วงหลังไม่รู้เป็นไรเพราะมันก็
อ่า อืม อ่าฮะ
ตั้งแต่ปี51 52มั้งตอนนั้นเนี่ยกี่ปีละ10กว่าปีละ14
อ่า
15ปีละเพิ่งจะจำได้ตอนที่คุณหญิงบอกว่า ผมให้ไปใส่ขวดมาแหละเพราะว่าส่ง DC มันจะแตก
อ่า
ไปเป็นถุงมันแตกอยู่แล้วครับ DC เขาไม่มา ประคองของคุณหญิงหรอก ธรรมชาติของคนทำงานพวกนี้ ขนส่งไม่งั้นเราจะมีปัญหาแล้วครับขนส่งทุกวันนี้ก็ยังมีปัญหานะ
อ่า อ่า
ไม่ปราณีเลยไม่ปราณีคือโยนได้โยนเลยกูไม่สนใจขวดจะแตกหรือ มันจะชำรุดอะไรเขาไม่ได้สนใจเลย